สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นหลักร้อยสูตรเก่านะคะสองสูตรงวดที่ผ่านมานะคะแอดลงหลักร้อยไปสามสูตรนะคะ เข้าสองสูตรแล้วก็ หลุดหนึ่งสูตรนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ คลิปนี้นะคะก็ จะเป็นหลักร้อยสองสูตรนะคะ สูตรที่หนึ่ง วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งใช้หลักแสน ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะคะ หนึ่งนะคะ บวกศูนย์บวกหกแล้วก็บวกตามด้วยเก้าคงที่นะคะ เลขเด่นที่ได้คือหกเจ็ดแปดนะคะ เข้าที่ แปดนะคะ หลักร้อย ถัดมานะคะหกหลักแสนบวกหกหลักร้อยบวกหกหลักหน่วยบวกเก้าคงที่ เลขเด่นที่ได้คือเจ็ดแปดเก้านะคะ เข้าที่แปดหลักร้อย งวดถัดมานะคะศูนย์บวกสองบวกศูนย์บวกเก้าคงที่นะคะ เลขเด่นที่ได้คือหนึ่งสองสามนะคะ เข้าที่สองนะคะ หลักร้อย งวดถัดมานะคะเจ็ด บวกสี่บวกหกบวกเก้าคงที่ เลขเด่นที่ได้นะคะคือหก เจ็ดแปดนะคะ เลขที่ออกเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ เข้าที่เจ็ด หลักร้อย งวดถัดมานะคะแปด บวกเก้าบวกหนึ่งบวกเก้าคงที่นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะคือเจ็ด แปดเก้านะคะ เลขที่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เข้าที่เจ็ดนะคะ หลักร้อย งวดถัดมานะคะห้า บวกสองบวกห้าบวกตามด้วยเก้าคงที่ เลขเด่นที่ได้คือหนึ่งสองสามนะคะ เลขที่ออกสามเจ็ดเจ็ดนะคะ เข้าที่สาม หลักร้อย งวดถัดมานะคะแปดบวกสองบวกหก บวกตามด้วยเก้าคงที่ เลขเด่นที่ได้นะคะคือเจ็ดแปดเก้า งวดที่ผ่านมานะคะ เข้าที่แปด หลักร้อยนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะแปดหลักแสน บวก หนึ่งนะคะ หลักร้อย บวกเก้านะคะ หลักหน่วย บวกตามด้วยเก้าคงที่ วิธีคำนวณนะคะทวนอีกครั้งใช้รางวัลที่หนึ่งใช้หลักแสนใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะหลักร้อย แล้วก็หลักหน่วยนะคะบวกตามด้วยเก้าคงที่ แปดนะคะบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกเก้า เป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดเลขเด่นตัวแรกนะคะ คือเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้านะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะตัวเลขที่ได้คือเจ็ดแปดเก้านะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองก็เป็นสูตรเก่านะคะวิธีคำนวณสูตรนี้นะคะใช้รางวัลที่หนึ่ง ใช้หลักร้อยหลักหน่วยใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะใช้หลักหน่วย สองนะคะหลักร้อยบวกหนึ่งหลักหน่วยบวกหกหลักหน่วยบวกตามด้วยเก้าคงที่ เลขเด่นที่ได้นะคะคือแปดเก้าศูนย์ เลขที่ออกนะคะแปดสี่สามเข้าที่แปดนะคะหลักร้อย งวดถัดมานะคะแปดบวกสามบวกหกบวกตามด้วยเก้าคงที่ เลขเด่นที่ได้นะคะคือหกเจ็ดแปดเลขที่ออกแปดหกสาม เข้าที่แปดนะคะหลักร้อย งวดถัดมานะคะ แปดบวกสามบวกศูนย์ บวกตามด้วยเก้าคงที่ เลขเด่นที่ได้นะคะคือศูนย์หนึ่งสองเลขที่ออกสองศูนย์เก้า เข้าที่สองนะคะหลักร้อย งวดถัดมานะคะสองบวกเก้าบวกหกนะคะ แล้วก็บวกตามด้วยเก้าคงที่ เลขเด่นที่ได้นะคะคือหกเจ็ดแปด เลขที่ออกนะคะเจ็ดเจ็ดเก้า เข้าที่เจ็ดนะคะหลักร้อย งวดถัดมานะคะเจ็ด บวกเก้า บวกหนึ่งนะคะแล้วก็บวกตามด้วยเก้าคงที่เลขเด่นที่ได้นะคะคือหกเจ็ดแปดนะคะเลขที่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะ เข้าที่เจ็ดนะคะหลักร้อย งวดถัดมานะคะเจ็ดบวกศูนย์บวกห้าบวกตามด้วยเก้าคงที่เลขเด่นที่ได้นะคะคือหนึ่งสองสามนะคะ เลขที่ออกสามเจ็ดเจ็ดนะคะเข้าที่สามหลักร้อย งวดถัดมานะคะสามบวกเจ็ดบวกแปดนะคะ แล้วก็บวกตามด้วยค่าคงที่ เลขเด่นที่ได้นะคะคือเจ็ดแปดเก้า เลขที่ออกนะคะแปดเก้าสี่ เข้าที่แปดนะคะ หลักร้อย ส่วนงวดถัดไปนะคะ งวดวันที่สิบหกมีนาคมเนาะ วิธีคำนวณนะคะ ทวนอีกครั้ง ใช้รางวัลที่หนึ่งนะคะ หลักร้อย แล้วก็หลักหน่วย ใช้รางวัลเลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่หนึ่ง ใช้หลักหน่วยนะคะแปด หลักร้อย บวก สี่นะคะ หลักหน่วย บวก เก้า หลักหน่วยนะคะ แล้วก็ บวกตามด้วยเก้าคงที่ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้านะคะ สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้านะคะ เป็นสามสิบ ตัวเลขที่ได้นะคะก็คือศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ งวดนี้เนาะ ได้ไม่เหมือนกันนะคะ สูตรที่หนึ่ง ได้เจ็ด สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดแปดเก้า สูตรที่หนึ่งนะคะได้เจ็ดแปดเก้า สูตรที่หนึ่งนะคะ ระยะการเดินมาทั้งหมด เจ็ดงวด เจ็ดงวดเหมือนกันนะคะ กับสูตรที่สอง สูตรที่สองนะคะ ได้ศูนย์หนึ่งสองนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะได้เหมือนกันนะคะเจ็ดแปดเก้าแต่ว่างวดนี้ได้เหมือนไม่เหมือนกันนะคะ คลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ